คุณแม่งอนแล้ว
ไม่ทำนะ รักครับรักครับ
รักใครครับ
นะมันจะด้วย รักด้วยรักคุณแม่ด้วยรักคุณยายกับบุญ รักคุณมากับพี่นะ รักคุณยายด้วย
ร้องเพลงให้คุณแม่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ฟังแล้วอาจารย์ปากครับ
ร้องใหม่ได้ไหมครับ
ฟังไม่ได้ ไม่จบแล้วอ่ะ
โอ้โห ฟังรอบเดียวเองอะอยากฟังอีกรอบนึงอะลูก
โอ้โหจบแล้วทะเลประดับแล้วอ่ะ
ร้องแบบไม่ต้องมีทีวีได้ไหมครับ
จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ก็เมื่อกี้ชี้แม่มาร้องเพลงให้คุณแม่ฟังตรงนี้เมื่อกี้เลย ร้องอีกรอบได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
อยากฟังอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยอ่ะ E I E I O อะไรอะลูก
มันหมาป่าเลย มันเชื่อหมาป่า แต่ไม่มีหมาป่าแล้วอ่ะ
หรอ คุณแม่ไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
คุณแม่ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปไกล
ไม่ไป
ๆ ไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะพักที่นอน
คุณแม่ไปไกลๆแล้วนะ
ไป
ไปแล้วนะบ๊ายบายชี้
ไม่
แล้วชี้จะไปไหนอะลูก
ไปชี้ที่ลากมามีแล้วแล้วมันก็ตรงนี้มา
ชี้ทำอะไรอ่ะ
ลากอันนี้มา แล้วก็ลาก
ชี้เล่นอะไรแล้ว
เร็วว่างว้าว เราทำเป็นว่าว ไม่ลากว่า
คุณแม่ไปวิ่งว่าวก่อนนะ
ไปด้วยว่าวเลย
ก็ชี้บอกทำว่าวเดี๋ยวคุณแม่ไปวิ่งว่าวก่อนนะ
ไปด้วย
เฮ้ยไม่ให้ไปหรอก
ไป
ไม่ร้องเพลงให้ฟังไม่ให้ไปหรอก
อีไอ อีไอไอโย
สั้นจังเอายาวๆหน่อยได้ไหมครับ ขอยาวๆกว่านี้หน่อยครับ เพลงอะไรครับ
ได้แล้วครับผม
อะไรครับ
ได้แล้วครับผม
คืออะไรครับ
ตั้งเกี่ยว แล้วกินนมนะ กินนมให้แข็งแรงนะ
ครับ
แล้วเนี่ย มันนั่งบิดโอ้ตัดตัดตัดอ่ะดูนม มาเล่แทง
ทิ้งที่ไหนครับ ไปทิ้งที่ไหนครับ
ข้ามจะข้ามกลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวอะไรไม่รู้อะ
เอ้า ใส่ถุงไปไหนครับ
ให้เขาไม่ให้คุณแม่ครับ
ให้คุณแม่ทำอะไรครับ
ให้คุณแม่เย็บผ้าแล้วก็
ให้คุณแม่เย็บชุดให้น้องอาชิเหรอครับ
ครับ
โอเค ชุดฤาษีน้อยเหรอครับ
เขาก็